สวัสดีกันแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิวแวนการ์ด cp13 นะครับ ซึ่งผมเหลือไว้3ซองครับ ผมเปิดจากบอยหมดแล้วนะ ไม่ได้มารีวิวกัน แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนซองอื่นๆแค่เปลี่ยนลายนี่ก็เป็น Armor Break เป็นใครนะครับ เราจะมาเริ่มแกะเลยครับ กับซองแรก ใบแรกของ Aqua Force ตัวเริ่ม Aqua Force นะครับ แล้วก็ PG ได้ XT มาครับ เป็น Triple Rare ซองที่2เลยนะครับ มาดูการ์ดหลังเลย ได้ Angel มาไปหนึ่ง ได้ PG มานะครับ ตัวนี้ของลิงก์ตัวตี 15,000 12,000 ซองสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเริ่มเราก็ มาธรรมะ ตัว ลำชันแล้วก็ได้ ชาติใจหาก่อน